เรียกตะวันหน่อยนะ แต่ผม จะต้องเรียกแบบ ไม่มากเกินไปนะกลัวว่านายพรานจะได้ยิน ตะวัน
ตะวัน
ตะวัน ไม่ได้ยินเสียงตอบรับเลยนะ เดี๋ยวมันเริ่มมืดแล้วผมจะตะโกนเรียกเยอะไม่ได้
กิจเราว่าไม่อยู่แถวนี้เราไปหาอีกฟากไป
ไป
ตอนนี้
สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับวันนี้มาอยู่กับผมกิจเคทีนะครับซึ่งวันนี้ผมก็ได้มากับเพื่อนชายใหญ่คนเดิมนะ
สวัสดีครับผมชายใหญ่นะครับ
ครับซึ่งวันนี้ผมกับชายใหญ่ก็ มาหาน้องตะวันนะแต่ คือน้องตะวันหายไปไหนไม่รู้นะ ผมกับชายใหญ่หาตั้งแต่เช้าเรายังหาไม่เจอเลยนะ
ไม่รู้ว่าไปเที่ยวที่ไหนไม่รู้ว่าไปเที่ยวเล่นที่ไหนนะทุกคน
ใช่ครับซึ่งผมกับชายใหญ่เดิน ภูเขามาสองลูกนะตอนนี้ก็ช่วงเย็นแล้วเราเดินตั้งแต่เช้าเลยซึ่ง ข้าวที่เราเอามาให้น้องตะวันนะคือหมดแล้วนะเรากินเองกันสองคนนะเพราะว่าหิวมากเลย เดินทางหาน้องตะวันมันทำให้ เรี่ยวแรงไม่ค่อยมีนะถ้าไม่ได้กินข้าวก็คือ แรงหมดเลยนะ ข้าวที่เราเอามาให้น้องตะวันเราก็กินหมดไปละ ซึ่งตอนนี้ผมกับชายใหญ่ก็ยังไม่เจอเลยนะเราจะหาอีกสักครู่หนึ่งเพราะว่ามันใกล้มืดแล้วนะ ถ้าไม่เจอเราก็จะต้องหาใหม่พรุ่งนี้นะเพราะไม่รู้ว่าวันนี้จะเจอน้องตะวันไหม ผมว่าเดี๋ยวผมจะเดินหาทั่วป่าไผ่นี้ก่อนนะเพราะว่า ผมไม่รู้ว่าผมจะเจอไหมเนี่ย คือ ป่าที่น้องตะวันอยู่อ่ะมันเป็นฝั่ง ชายแดนพม่าด้วยนะแล้วก็ มันอยู่ไกลมากเลยกว่าจะไปถึงน้องตะวันก็ขึ้นประมาณ เข่าประมาณ2 ถึง 3ลูกเลยนะแล้วก็ผมก็ชายใหญ่เดินทั่วเขาเลยนะตอนนี้มาถึงตรงป่าไผ่แล้วยังไม่เจอน้องตะวันเลยนะเดี๋ยวผมว่าถ้าไม่เจอวันนี้ก็ คืนนี้จะไปพักที่ บ้านของน้องตะวันหน่อยนะที่เราสร้างไว้ก็ คอยเดินหาใหม่พรุ่งนี้ ซึ่งไม่รู้ว่าจะเจอไหมนะแต่ก็จะพยายามหาให้ถึงที่สุดนะ ซึ่งเดี๋ยวผมกับชายใหญ่ก็จะเดินหานะเพื่อไม่ให้เสียเวลา ถ้าใครดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมกับชายใหญ่ด้วยนะไปกันทุกคน โอเคครับตอนนี้ผมกับชายใหญ่ก็กำลังเดินหาอยู่นะ ซึ่ง ป่ายังเปียกเลยนะเนี่ยใบไม้ก็เปียกฝนหมดเลย
ตอนนี้เนี่ยเราก็ เดินเข้าไปเรื่อยๆครับในป่า
แต่ผมก็
นี่ก็ใกล้จะมืดแล้วนะทุกคน
อยากจะบอกนะเนี่ยข้างบนนะ ฟ้าครึ้มหมดเลยนะคือท้องฟ้า
นี่นะฟ้าเริ่มมืดแล้วทุกคน
ตอนนี้ก็5 โมงเกือบ6 โมงแล้วนะ
น้ำค้างเต็มเลยนะทุกคน
มีน้ำค้างด้วยนะ
เดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินไปเรื่อยๆนะจะเดินขึ้นเขา แต่ถ้าเราไม่เจอเนี่ยเราก็จะกลับไปพักที่
ถ้าผมกับชายใหญ่ไม่เจอก็จะต้องกลับไปฮะ
กระต๊อบของตะวันนะ
นั่งพักที่กระต๊อบของ ตะวันแล้วนะเพราะว่า ถ้าเราไม่ได้พักก็พรุ่งนี้ก็อาจจะไม่มีแรงหาต่อนะ
เดี๋ยวผมกับกินเนี่ยจะแยก
เดี๋ยวเราสองคนจะแยกกัน
กันหาทุกคน
หาก่อนนะเพื่อจะได้รอบหาได้ทั่วหน่อย แต่ถ้าวันนี้เราเจอน้องตะวันนะ คือวันนี้ผมกับชายใหญ่อะ แบบวางแผนว่าจะพาน้องตะวันไปเที่ยวนะ
นี่นะ ป่า หา
ซึ่งแต่
เดี๋ยวเรา
เรามาหาตอนเช้าคือเราไม่เจอนะ
เตรียมตัวไปเที่ยว
ก็
เราจะไปแยก
เราต้องเปลี่ยนวิธีกันเลยนะ ต้องมาเดินหาน้องตะวันทั้งวันเลยเนี่ย
วันนี้เนี่ยผมเนี่ยไม่ได้ทำงานเลยนะทุกคน ต้องหาน้องตะวันคิดว่าตอนเช้าเนี่ย
เป็นวันแรกเลยนะที่ผมอะ
ก็จะไปทำงานต่อนะ
เจอ
แต่
ไม่เจอตะวันอยู่กับกระต๊อบนะตอนที่ผมมาหา
หายไปแล้วไม่รู้ว่า เขาไปหาน้องโชคหรือเปล่า แต่ พวกผมเนี่ยไม่อยากให้ไปหาน้องโชคนะเพราะว่าพวกผมเนี่ยไม่อยากให้ไปวุ่นวาย
ผมกลัวว่าตะวันนั้นจะกลับไปหาน้องโชคนะ
เดี๋ยวจะเกิดอะไรไม่ดี เดี๋ยววันนี้เนี่ยพวกผมเนี่ย
เพราะว่าน้อง ตะวันอะรักน้องโชคมากเลยนะเหมือนกับพี่
มี ป้องกันตัวให้ตะวัน
น้องแบบใส่เลือดเดียวกันเลย เราจะต้องเดินขึ้นไปหาเรื่อยๆเลยนะ
ถ้าพวกพี่คนไหนรู้ว่าตะวันอยู่ไหนสามารถส่งข้อมูลมาได้นะครับ
ป่าเปียกมาเลยนะรองเท้าผมคือเปียกหมดเลยนะ เดินวันนี้คือปวดขามาก
ตีนผมเปิดหมดแล้วนะ ยุงก็เริ่มเยอะนะทุกคน
ไม่รู้วันนี้จะเจอไหมนะ ซึ่งผมเป็นห่วงน้องตะวันมากเลยนะ
แต่แถวนี้เนี่ย
ครั้งแรกที่น้องตะวันไม่อยู่
เหมือนมีรอยคนมานะทุกคนนี่ มีคนมาตัดไผ่แล้วทุกคน
นี่นายพรานบ่าใช่
ไม่รู้ดิ
มาตัดไผ่วางไว้เนี่ย
ถ้านายพรานเจอตะวันเนี่ยแย่เลยนะทุกคน
ถ้านายพรานมาเจอนี่คือแย่เลย
ถ้านายพรานมาเจอตะวันนี่แย่เลยนะทุกคนตอนนี้ฟ้าก็เริ่มมืดแล้วแหละ
เขาตัดไม้ไผ่ทำอะไรเนี่ย แต่มันก็อยู่ห่างกับ กระต๊อบของตะวันเยอะนะ
ใช่ใช่
มันเข้าหนึ่งลูกได้เนี่ยพอเรามาตรงดงไผ่แล้ว ป่าของที่น้องตะวันอยู่อะคือเป็นป่าดิบชื้นนะเต็มเลยพี่ๆเนี่ย
ว่า
ตรงนี้ก็มีอีกนะ
วันก่อนเนี่ยกิจก็ได้ทำอาวุธป้องกันตัวให้ตะวันไปหนึ่งชิ้นนะ ผมก็ไม่รู้ว่าตะวันเนี่ยจะใช้เป็นหรือเปล่า
ไม้ไผ่เต็มเลยใช่
ไม้ไผ่เต็มเลยนะทุกคน
เนี่ยเรียงยาวไปเลยเนี่ย
เขาจะตัดไปทำอะไรเนี่ย
เขาตัดเรียงยาวไปเลยนะ
นี่ไม้ไผ่เยอะมากเลยนะทุกคน
มีเชือกด้วยเชือกฟางเห็นไหม
คนมีเชือกฟางเก็บไว้ด้วยนะ
เขาจะทำอะไร
ไม่รู้ว่าจะทำอะไร
นี่เราจะเดินตามทางนี้ไป
เขา จะมาตั้งแคมป์ที่นี่หรือเปล่า
น่าจะใช่นะซึ่งตอนนี้นายพรานน่าจะไม่อยู่ตรงนี้น่าจะเดิน สำรวจพื้นที่อยู่มั้ง ผมกลัวว่าน้องตะวันจะไปเจอกับนายพรานมากเลยนะ
คนครับตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะครับพวกผมก็ ไม่ได้เอาไฟฉายมาด้วยถ้า ทุกคนมองไม่เห็นเนี่ยพวกผมต้องขออภัยด้วยนะทุกคน
ไฟฉายผมกับ เพื่อนชายใหญ่ก็ไม่ได้เอามานะเพราะว่า
อย่าว่ากันนะทุกคนพวกผมเนี่ย
เราเดินตั้งแต่เช้าแล้วเรายังไม่ได้กลับไปเอาไฟฉายเลยนะ
ลืมเอาไฟฉายมา และต้องขอบคุณพี่
เดี๋ยวเดินลงไปทางนี้
FC ที่ส่งของมาให้ตะวันด้วยนะ ขอบคุณมากนะครับ ไม่งั้นถ้าไม่ใช่พวกพี่ FC เนี่ยตะวันก็คงไม่ได้ใส่เสื้อผ้าดีๆ
แต่เสื้อผ้าของน้องตะวันก็ยังอยู่ตรงกระต๊อบนะ
แต่ตอนนี้เนี่ย เสื้อผ้าน้องตะวันก็อยู่ที่กระต๊อบนะเสื้อผ้าชุดใหม่นะทุกคนไม่ใช่ชุดที่โดนขโมย
แต่ตะวันไม่อยู่นี่แหละ ตะวันนะ
นี่ตะวันทุกคน
ต้นไม้ เหมาะกับทำห้างมากเลยนะเนี่ย
นี่ตรงนี้ต้นไม้ต้นเนี้ยผมว่า พวกนี้เนี่ยพวกนายพรานก็น่าจะมาเคลียร์ทำห้างนะ
ผมว่าน่าจะแน่
เพื่อไปใส่สัตว์ป่าเพราะแถวนี้
ได้แน่ๆเลยพวกนายพรานทำเป็นห้างได้เลยนะ
มันเป็นเขตชายแดนนะ มันเป็นเขตชายแดน
ต้นไม้พวกเนี้ยต้นมันใหญ่แล้วก็แบบ มีสำหรับต่อไม้ได้นะ
ใช่แถวนี้สัตว์ป่ามันเยอะนะเขาไว้น่าจะเอาไว้เลี้ยงสัตว์ป่าทุกคน
เดี๋ยวผมขอเรียกตะวันหน่อยนะ แต่ผม จะต้องเรียกแบบ ไม่มากเกินไปนะกลัวว่านายพรานจะได้ยิน ตะวัน
วัน
ตะวัน ไม่ได้ยินเสียงตอบรับเลยนะ เดี๋ยวมันเริ่มมืดแล้วผมจะตะโกนเรียกเยอะไม่ได้
กิจเราว่าไม่อยู่แถวนี้เราไปหาอีกฟากไป
ไป
ตอนนี้เนี่ยผมไม่กล้าแยกตัวกันแล้วนะเพราะว่าจะมืด
ฟ้าเริ่มร้องแล้วนะเนี่ย
ตอนแรกก็ว่าจะแยกกันหาตอนนี้เนี่ยมันจะมืดแล้วนะทุกคน
ฟ้าคือหมดเลยเนี่ย
เพราะว่าอาวุธเนี่ยอยู่ที่กิจนะ เนี่ย
เราพกอาวุธมาแค่เดียวนะ
มีด พวกผมไม่ได้พกอาวุธมาเลยนะ ขออภัยครับที่พูดไม่ชัด
เดี๋ยวเราจะต้องเดิน ลงไปกลับลงไปที่กระต๊อบของน้องตะวันแล้วแหละเพราะมันเริ่มมืดละ
มืดแล้วทุกคน ที่นี่
ซึ่
เนี่ยเคยมีการฆาตกรรม เยอะแยะเลยนะทุกคน
งผมเดินหาน้องตะวันตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะแต่ผมไม่ได้อัดคลิปเอาไว้เพราะว่า
ผมก็ไม่ได้พกเครื่องรางอะไรมาเลยนะ
ผม
เดี๋ยวเรา
ตกใจมากตอนนั้นก็เลยต้องรีบหาน้องตะวันนะ
จากป่าก่อน ไม่งั้นเนี่ยเราเข้าไปยาก
ก็เลยไม่ได้อัดคลิปไว้เพิ่งมาอัดตอนเย็นเพราะว่า รู้สึกว่าหาน้องตะวันไม่เจอเลยนะ
เดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปตอนที่ ออกจากป่านะทุกคนเราต้องรีบออกจากป่านะทุกคน
ผม ผมก็ใช้ใหญ่ก็ กลับไปหาน้องตะวัน ประมาณ2 รอบแล้วนะตรงกระต๊อบอะ ไม่เจอเลยนะก็เดินหาใหม่เรื่อยๆ ตอนนี้ผมก็เดิน
ทุกคนครับตอนนี้
ออกมาได้ไกลพอสมควรจากที่เมื่อกี้นะเพราะว่า
เนี่ยผมกับพี่ก็ต้องรีบเดินแล้วนะครับเพราะว่ามันจะมืดนะครับ
มันอยู่ใกล้ที่อยู่ของนายพรานด้วยนะ
ถ้ามืดเนี่ยอันตรายเลยนะทุกคน
ตอนนี้เราต้องหาทางออกก่อนนะเพราะว่า
เพราะว่ารุ่นพี่ที่เดินป่าได้บอกผมว่าตอนกลางคืนเนี่ยมันจะเป็นยามที่อันตรายที่สุดนะ
ในที่มืดแบบเนี้ย มันอันตรายมากเลยนะ
พวกปีศาจนางไม้เนี่ยมันจะออกมาหากินอาหารนะทุกคน
เราจะต้องเดินกลับลงไปละ
จะมืดแล้วนะทุกคน เราต้องรีบไปแล้วนะ
ผมจะต้องแข่งกับเวลาหน่อยนะเพราะว่าถ้ามืดก็ไม่ไหว ผมเริ่มเห็นทางลงไปแล้วเดี๋ยวเราจะลงเข้าไปฝั่ง
เราเจอทางลงแล้วนะ
ป่าดิบชื้นแล้วเราจะเข้าใกล้ป่าดิบชื้นแล้วนะ
ผมกับกินเลย
โอเคครับตอนนี้ผมกับชายใหญ่ก็เข้าถึงตัวป่าดิบชื้นแล้วนะ
นี่นะทุกคน
มืดมากเลยนะ
นี่นะทุกคนเรามาละป่าดิบชื้น
ซึ่งคืนนี้เราจะต้องนอนแบบไม่มีไฟฉายนะ
เราข้างในเนี่ยมืดเลยนะทุกคน
ผมก็ไม่ได้พก
พวกผมไม่ได้พกไฟฉายเลยนะ
ไฟฉายแล้วก็ไฟแช็กก็ไม่ได้พกมานะ
ถ้ามืดเนี่ยต้องขออภัยนะทุกคน
เราเข้าตัวป่าดิบชื้นนะ
มองไม่เห็นเลยนะทุกคน เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวผมเปิดแฟลชโทรศัพท์ก่อน
มีเสียงนกด้วยนะนกฮูกอะ เดี๋ยวผมขอเปิดแฟลชโทรศัพท์นะเพื่อให้พี่ๆเห็น
นี่นะครับทุกคน
ทางที่ผมจะเดินไปนะ
ผมจะเปิดแฟลชโทรศัพท์จะได้เปิดแฟลชแล้ว
โอเคครับตอนนี้ผมเปิดแฟลชแล้วนะ
ผมมาตั้งแต่เช้านะทุกคน
เราจะต้องลงไป
ไม่คิดว่า จะไม่เจอน้องตะวัน
น้องตะวันที่กระต๊อบดูว่า จะมีอยู่ไหมน้องตะวันยังอยู่อีกไหมนะ
ผมคิดว่าน้องตะวันคง เดินเล่นที่แถว นั้นนะผมก็เลยไม่ได้พกไฟฉายมา
ซึ่งวันนี้ผมกับชายใหญ่ไม่รู้นะว่าน้องตะวันอะ จะไม่อยู่ผมก็เลยไม่ได้เตรียมพกไฟฉายมาเพราะเรามาตอนเช้าไง ก็ เราคิดว่าเราจะกลับตอนเช้าถ้ามา
นี่นะครับทุกคน
กินข้าวกับน้องตะวันเสร็จอะ
นี่นะ แล้วก็ได้มาถึง
ถึงกระต๊อบน้องตะวันแล้วนะ
กับน้องตะวันแล้วนะ น้องตะวันยังไม่กลับมาเลยนะทุกคน
ผมยังไม่เจอน้องตะวัน
ผมก็เริ่มกลับมาหิวแล้วนะทุกคน หิวปะกิจ
หิวมากเลยตอนนี้
หิวแต่ว่ากลับไม่ได้นะทุกคนเพราะว่า อะไรเพราะว่าเรายังไม่เจอน้องตะวัน
เราจะต้องนอนค้างที่นี่แล้วเพราะว่า
เดี๋ยว
มันก็มืดแล้วแถมไกลด้วยถ้ากลับไป
พรุ่งนี้เนี่ยก่อนเราจะไปพาน้องตะวันไปเที่ยวเนี่ยเราจะเก็บเศษมาม่าให้หมดเลยนะทุกคน
แต่เราจะเจอเปล่าไม่รู้นะวันเนี้ย
ไม่รู้ว่าน้องตะวันจะกลับมาหรือเปล่านะ
เราก็ต้องนั่งรอด้วยแล้วก็
แต่เราจะนั่งรอ สักครึ่งชั่วโมงนะ
เราต้องพักที่นี่แหละเพราะว่า น้องตะวันอ่ะเพราะว่าเรากลับไปเราไม่ได้เอาไฟฉายมาด้วยไง เราจะต้องนอนพักที่นี่เราก็หาใหม่พรุ่งนี้ เดี๋ยวผมกับชายใหญ่จะนั่งพักสักครู่หนึ่งนะ
คนครับ
นั่งดูน้องตะวัน
ที่นี่เนี่ยฝนตกหนักมากหนักมากเลยนะ เสื้อน้องตะวันเนี่ยเปียกหมดเลย เดี๋ยวต้องเอาออกนะ
เสื้อเปียกไหม
เอาออกก่อน
พับออกก่อนนะ
ขับออกก่อนนะเพราะมันเปียกนั่งไม่ได้นะทุกคน
ลมมันน่าจะพัดฝนเข้ามานะ
เดี๋ยวผมวางสัมภาระก่อนทุกคน
เนี่ยข้าวของของน้องตะวันก็ยังอยู่เหมือนเดิมเลย น้องตะวันไม่ได้เอากลับนะ ข้าววันนี้ไม่เหลือเลยนะคือคืนนี้ก็ต้องอดข้าวก่อน
พวกผมได้อดข้าวแน่เพราะว่า จะกลับแล้วมาอีกเนี่ยก็ไกลนะทุกคน ดูตีนพวกผมสิ ดูตีน เปิดหมดเลยนะทุกคน เราคืนนี้เราก็ต้องนอนแบบทรหดอย่างนี้นะ เพราะว่าไม่ได้อาบน้ำเลย
ตอนนี้ผมรู้สึกว่าร้อนมากเลยผมเดินทั้งวันเนี่ย
เหนื่อยนะ ใช่วันนี้ผมกับกินรู้สึกร้อน และเมื่อกี้เนี่ยพวกผมเดินกลับมาพวกผมได้ยินเสียงคนทักนะแต่พวกผมเนี่ย
ใช่
ไม่ทักกลับ
เสียงมาจากทางป่าฝั่งไม้ไผ่นะ
ใช่ครับเพราะว่าถ้าเราทักกลับเนี่ยมันจะเป็นลางไม่ดีนะทุกคน
มันเสียงเหมือนผู้หญิงแบบ
เฮ้ย
เฮ้ย
ตะวันกลับมาแล้วทุกคน
ตะวันกลับมาละ
เสีย
ตะวันกลับมาแล้วไปไหนมา
ไป
หลี่อังคือ
อะไรวะ
อะไรนะ ไปไหนมาพูดชัดๆเนี่ย
หมอซี่
ใช่เยอะนะ
อืม
อ๋อ
ทุกคนตะวันกลับมาแล้ว
หนาวไหม
ชั่วโมงละ
ฝนตกแล้ววันนี้ไปหาท่านอาจารย์ฤาษีเหรอ
อืม
อ๋อไปหาท่านอาจารย์ฤาษี
อืม
ตะวันเนี่ยพยายามพูดภาษาไทยนะเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยพวกพี่เนี่ยจะพาตะวันไปเที่ยว
ครับ
พรุ่งนี้ห้ามพูดกะเหรี่ยงนะ
ห้ามพูดกะเหรี่ยงเลยนะ
ครับ
พูดไทย ถ้าเจอคนทักก็อย่าไปคุยเยอะนะ พรุ่งนี้ตัดผม
ตัดไม่ตัด
ตะวันบอกว่ายังไม่ตัดนะทุกคน
เอา เป็นไรไม่ตัดฮะ
เป็นไรไม่ตัด
หม้อละเรียงขึ้นอ่ะหรือสี่อ่ะอะไรมาให้ตัด
พูดไทยนะ
พูดไทยพูดไทย
พูดไทยพูดไทย
เอามาให้ตัดผม
ฤาษีไม่ให้ตัดผม
อืมอ่ะเหยียไม่ดี
ไม่ดี
อืม
เป็นลางไม่ดีเหรอ
อืม
ทำไมอ่ะ แบบมันจะมีโชคร้ายอะไรพวกนี้ใช่ปะ
อืม
โชคร้ายทุกคน
แล้ว วันนี้ไปหาท่านฤาษีตั้งแต่กี่โมงน่ะ
ตั้งแต่มู
หรือตั้งแต่เช้าเลยเหรอ
แล้ว
ไม่ได้ไปแอบไม่ได้แอบไปหาน้องโชคใช่ไหม อย่าไปนะ PPFC เขาห้ามเลยนะ
มันมืดแล้วเนี่ยกลับมามืดขนาดเนี้ย
มันมืดเนี่ยอันตรายก็มามืดอย่างเงี้ยเนี่ย
อ่ะพี่ไอโยได้อ่ะหรือสี่
อะไรท่านฤาษีให้อะไรมา
ให้
แล้วฤาษีให้อะไรมา
โย
คืออะไรอ่ะ
คืออะไรนะ
เออเมชะฟันช้าง
ฟันช้างไหนขอดูหน่อยได้ไหม
ฟันช้าง
ไอโยอภิละเซละเมพาดูก็ขนาดโย
อ๋อมีอันใหญ่นะ
แต่ ให้อันเล็ก
ทุกคนครับ
ท่านฤาษีให้ของดีมา
ฤาษี ที่ฤาษีเนี่ยตะวันเหมือนจะบอกว่ามีอันใหญ่อยู่นะแต่ว่าตะวันเนี่ยให้ ได้ชิ้นเล็กมาท่านฤาษีมอบ
เป็นฟันช้างนะ
ใช่ฟันช้าง
มันช่วยอะไรอ่ะ
เออเมซี่
อ๋อเป็นยาเหรอ
มีซื้อเป็นยา
อืม
เอาต้องเอาไปถูใช่ป่ะ ถูกับหินใช่ป่ะ ซึ่งมันจะเป็นน้ำยาใช่ป่ะ
อืม
เคยเห็นคนบอกอยู่คนโบราณแถวบ้านบอกอยู่ ซึ่งมันแก้ ที่แถวบ้านผมเขาบอกว่ามันช่วยแบบพวกอิสุอิสายนะ ไม่รู้ว่าตะวันเนี่ยจะท่านฤาษีได้บอกแบบเดียวกับตะวันไหม เป็นห่วงน้องตะวันแล้วกินข้าวอย่างน่ะ
อืม
ข้าวก็หมดแล้วด้วยสิ
กินข้าวอย่าง กินข้าวอย่าง
กินข้าวยัง
แล้ว
กินที่ไหน
กินที่ไหน
และฤาษี
อ๋อฤาษี
กินที่ฤาษี
ท่านฤาษีนี้เป็นยังไงเขาอยู่ที่ไหนอ่ะ
โอ้โอ้ใหญ่เก้อ
เดี๋ยว ถ้ากลับมาจากเที่ยวเนี่ยตะวันพาไปได้ไหม
เสีย เออเขามาให้ไปหา
เขาไม่ไปหา
อืม
อ่ะ
เป็นไร
แล้วเดี๋ยวตะวันเนี่ย ไปบอกว่าเดี๋ยวพวกพี่เนี่ย จะนำของไปฝากและไปไหว้
ขอ ท่านอาจารย์ของตะวันนะ
อ่า
โอเคไหม
ทุกคนเนี่ย
โอเคโอเค
ตะวันได้ของดีมาหนึ่งชิ้นนะแต่ว่าผมจะไปนะไม่รู้ว่าผมจะได้ของดีหรือเปล่า แต่ถ้าไม่ได้เนี่ยก็ไม่เป็นไรนะทุกคน
เราไม่ได้หวังก็อยู่แล้วนะแค่จะไปทำบุญช่วยท่าน
ใช่ แค่ให้ ใช่ใช่
เพราะท่านเป็นอาจารย์ของน้องตะวันไง
ตะวันบอกว่าตะวันเนี่ยก็ได้เป็นลูกศิษย์เขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน
ท่านฤาษีนี่ใช้เป็นแบบคนที่รักษาแบบ เออ ยังไงอะ เผ่าของตะวันไหม ตอนที่ยังอยู่เมื่อก่อนอะ ใช่เหรอ
ใช่นะ
ใช่ครับ
ปกติฤาษีเนี่ยได้ให้คนไปหาบ้างไหม
อืม
อ๋อ
พี่เลี่ย
เมื่อ
ไม่ให้ไป
พูดภาษาไทยพี่ FC เขาจะได้ฟังออกด้วย
อืม
ภาษาไทยที่ พี่กับกิจ ได้สอนตะวันไปทั้งหมด
ไม่ให้ไป
ไม่ให้ไปนะ
ไม่ไป
แต่เดี๋ยวตะวัน กลับไปขอให้หน่อยนะกลับไปคุยให้หน่อยว่า
เราแค่จะไปช่วยทำบุญช่วยท่านอะที่ท่านอะคอยดูแลน้องตะวันตลอดนะ
ใช่
อืม
แต่มัน
ฤาษีคนนี้เนี่ยเป็นคนอะไร
ไม่ เออกะเลียง
เป็นคนกะเหรี่ยงนะทุกคน
เป็นฤาษีพม่ากะเหรี่ยง
เป็นฤาษีพม่ากะเหรี่ยง
ตะวันบอก
เขามี แถวนั้นเนี่ยมันเป็นยังไงตะวัน แถวนั้นมันเป็นยังไง
โอ้บอมบองละที่โคร เออใกล้ใกล้ห้วย
อ๋อ
ใกล้ๆห้วย
ตะวันบอกว่ามันท่านฤาษีอะอยู่ตรง หินก้อนใหญ่แล้วก็ใกล้ๆห้วย ซึ่งท่านอะนั่งธุดงค์อยู่ตรงแถวนั้นอะ
พรุ่งนี้เนี่ยจะไปเที่ยวละ เดี๋ยวอาบน้ำแต่งตัวแล้วหล่อนะตะวัน
พรุ่งนี้ได้มาอาบน้ำให้
อ่ะ โอเคปะ
ได้อาบน้ำแต่งตัวให้
เดี๋ยวจะพาไปซื้อกินของดีๆที่ไม่เคยกิน
แล้วก็ผม
แล้ว จะพาไปกระโดดน้ำเล่น
นี่ตัดไม่ได้เราก็ต้องใส่หมวกให้นะ
ใช่พวกผมจะใส่
แล้วก็มัดผมให้หน่อยหนึ่ง
ใช่ใช่ เดี๋ยวถ้าใครทักใครถามอะไรถ้าไม่จำเป็นเนี่ยไม่ต้องตอบเลยนะ
อยู่ใกล้ๆพวกพี่ไว้นะอย่าเดินห่างเยอะ เดี๋ยวจะคอยอยู่ใกล้ๆไว้
ทุกคนครับตะวันเนี่ยก็อายุก็เยอะกว่าพวกผมอีกนะแต่พวกผมเรียกว่าน้องนะเขาก็เรียกพวกผมว่าพี่ชายนะ
เหนื่อยไหมวันนี้ไป
เหนื่อยเหนื่อย
กี่กิโล ไปนู่นอ่ะ
น่าจะไกล
จากนี้ไปนู่นอ่ะ
วันละ5 กิโลมั้ง
ประมาณ 5 ถึง 6 กิโลปะหรือประมาณเข้าลูกหนึ่งได้ปะ หรือสองลูกอะ
ได้นะทุกคน
ใช่ครับใช่ครับ
ลูกหนึ่ง แสดงก็ไม่ไกลมากนะ แต่ก็น่าจะพอเรียกเหงื่อได้อยู่
เดี๋ยวให้น้องตะวันนั้นได้นั่งพักก่อนนะ
เดี๋ยวนั่งตะวันพักสักครู่นะทุกคนอ่ะตะวันแล้วตะวันรู้ได้ไงว่าท่านฤาษีกลับมา
โอ้เขาฟันด้วยผมครับ
เขาฝัน
เขาฟันแล้วก็
เขาฝันน้องตะวัน
เขาฝันตะวัน
เขาว่าผม
อ่าใช่
เขาฝันตะวัน
เขาว่าผมว่า โอ้ละเขาเย่เขากลับมาแล้ว เขาเย่
แล้วแล้วเขาไปไหนมา
เข้าไปเดี๋ยวมา ภาษาไทยเลยภาษาไทยเลย
ช่วยคนนะครับ
ไปช่วยคนรักษาคนป่วยเหรอ
ช่วยคน
ครับ
อ๋อ สงสัยในป่าฝั่งนู้นน่ะมันน่าจะมีแบบคนอพยพป่วยนะ
อืม
คนก็เลยอย่าง ผมอยากจะบอกว่าตรงเนี้ยจุดที่เราอยู่เนี่ยติด ฝั่งชายแดนพม่าเลยนะ เพราะว่า น้องตะวันก็อยู่ฝั่งป่าที่อยู่ชายแดนพม่าเราก็มาสร้างบ้านให้ที่นี่เลย แต่ก็ที่นี่ก็ปลอดภัยนะเพราะว่า เราได้ทำอาวุธให้น้องตะวันแล้วนะ
เนี่ย
เมื่อวานเลยนะ
ทีหลัง
หอก
เนี่ย ถ้าพวกพี่ไม่ได้อนุญาตเนี่ยห้ามไปไหนนะ เพราะว่าเดี๋ยวพวกพี่เนี่ยตามตัวยากมาก
ขอก่อนนะ
ตามตัวตะวันยากมาก
ก็เป็นห่วงเลยนะ
ตะวันเนี่ยได้ขัดคำสั่งพวกผมนะทุกคน พวกผมห้ามเลยนะห้ามไปไหนถ้าพวกผมไม่อนุญาตเนี่ย
แล้วจะไปให้ท่านอีกรอบอ่ะ
จะ
ไปละ
เดี๋ยว
เดี๋ยวถ้าไปคราวนี้ก็
แอบตามไปได้ไหม ได้นะ
เดี๋ยวไปคราวนี้ให้น้องตะวันไปขอท่านฤาษีก่อน
โอเคงั้นตะวันกลับไปขอท่านฤาษีก่อนและ กลับมาหาพวกพี่
แต่พรุ่งนี้ยังไม่ต้องไปนะเพราะพรุ่งนี้ขอไปเที่ยวพาไปเที่ยวก่อน
พรุ่งนี้พวกผมเนี่ยจะพาตะวันเนี่ยไปมีความสุขก่อนนะทุกคน
ผมนี่คือตัดไม่ได้เพราะว่าเป็นรางไม่ดีเราก็ต้องไว้แบบนี้นะ
เดี๋ยวเราจะไปแก้นะทุกคนไปให้ฤาษีอันนี้ให้นะ สะเดาะเคราะห์นะ
เดี๋ยวคืนนี้เราจะต้องนอนกับน้องตะวันกันนะ
เดี๋ยวนอนเป็นเพื่อนนะคืนนี้
เพราะว่ากลับไม่ได้แล้วไม่ได้พกไฟฉายมา
ตะวันก็หิวพวกผมก็หิวนะทุกคนแต่ถ้ากลับมาเนี่ยน่าจะเข้ามายากนะเพราะว่ามันมืดแหละ
เราก็เดินทางกลับไม่ได้ด้วย
ใช่
มองทางไม่เห็นละ ตอนนี้ ผมจะหันให้ดูเลยนะคือมืดหมดเลยเนี่ย
คือที่ นี่เนี่ยคือ ผีพวกผีปีศาจเนี่ยเข้ามาไม่ได้แน่นอนนะทุกคนเพราะว่าพวกผมเนี่ย ได้พา อะไรนะ พระมายังไงนะ
เราได้อันนี้เราเคยผูกสายสิญจน์อยู่รอบหนึ่ง
ใช่ใช่พวกผมเคยผูกสายสิญจน์รอบนี้นะ
พระที่เป็นฝั่งพม่าเคย มาผูกให้
ใช่ใช่ทุกคนเขาบอกว่า ถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยห้ามออกจากสายสิญจน์เลยนะทุกคน
แต่สายสิญจน์เราได้นำออกนะเพราะว่า มันคืออันนี้เราแค่มาทำพิธีแล้วก็เราก็ต้องนำออก
ใช่ สายสิญจน์เนี่ยก็เอาออกแล้วนะแต่ วิชาของพระองค์นั้นเนี่ยยังอยู่นะทุกคน
เดี๋ยวเราก็จะนอนพักกันหน่อยนะ
ซึ่งเราเคยมานอนกับตะวันสองครั้งแล้วนะไม่เคยเจออะไรนะ
เพราะว่า ตอนนี้เริ่มมืดมากแล้ว
แต่ก็ พวกผมก็เคยถามตะวันนะตะวันก็เคยได้ยินบ้างอะไรบ้างนะทุกคน
ผมจะให้ดูขาน้องตะวันนะคือเลอะมากเลยตอนนี้
สกปรกมากเลยนะทุกคนพรุ่งนี้ต้องอาบน้ำนะตะวัน
อาบน้ำให้สะอาดเลยนะ
จะได้ไปเที่ยวกัน
พรุ่งนี้เดี๋ยว ให้เอาชุดที่ให้ไปชุดใหม่ๆอ่ะ
นะ นี่ชุด โอเคครับทุกคนเดี๋ยวพวกผม3คนเนี่ยก็จะนอนกันแล้วนะครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเก็บของเอาข้าวของลงมาปูนอนแล้วนะ
ใช่ครับ
ซึ่งตอนนี้มันมืดมากแล้ว แบตผมก็เริ่มเหลือน้อยแล้วนะ
เดี๋ยวผมเนี่ยก็เริ่มง่วงแล้วนะเพลียมากเลยนะทุกคนวันนี้
เดี๋ยวเราจะเอาที่นอนลงมาปูเลยนะพวกเสื้อ
โอ้
นะ
ฮะตะวันเรียก
เดี๋ยว
ตะวันเรียก
เออ ไปเที่ยวเสร็จนะเยี่ยมเออ มาดีโอเรฤาษีอะ
ตะวันจะไปอยู่กับท่านฤาษีเป็นไรท่านจะรับเลี้ยงดูแลล่ะ
อืม
จะไปอยู่ที่นั่นวันไหนอ่ะ
เออไปเที่ยวเสร็จนะ
ไปเที่ยวเสร็จตะวันจะไปอยู่กับท่านฤาษีนะ
ทุกคนครับตะวันบอกว่าตะวันเนี่ย จะไปอยู่กับท่านฤาษีครับ ไม่รู้ว่าพวกผมจะเอายังไง จะปล่อยดีหรือไม่ดีนะทุกคน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวงั้นถ้า
แต่ถ้าไปแล้วดีเนี่ยพวกผมก็ห้ามไม่ได้นะทุกคนเพราะว่าเป็นความต้องการของตะวันนะ ซึ่งถ้าเขาไปอยู่เนี่ยเขาก็จะไม่ได้อยู่ในการดูแลพวกผมแล้วนะพวกผมก็ไม่มีสิทธิ์ยุ่งอะไรกับเขาละ
ครับเดี๋ยว ตะวันเดี๋ยวถ้าจะไปหานี้ไปได้ไหม เดี๋ยวแต่เรายังไม่รู้ว่าตะวันเนี่ยท่านฤาษีของ น้องตะวันอยู่ที่ไหนนะเดี๋ยวต้องให้ น้องตะวันนะพาไปสักรอบหนึ่งนะ
แต่ว่า อยู่ที่นี่ก่อนสัก3 วันนะค่อยไปโอเคไหม
ได้ไหม
แบบพาพวกพี่ไปนู่นก่อนแบบ
พี่
เขาวหลังพวกพี่จะได้
ไปถูกนะ
เอาอาหารไปให้ถูกโอเคปะ
ไป แบบ ไป ให้ เข้าท่านฤาษีหรือผลไม้อะไรพวกเนี้ยนะ พวกธูปเทียนนะ เดี๋ยวเราก็จะนอนกันละเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปด้วยนะคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะ โอเคครับเดี๋ยวผมก็ขอนอนเลยนะพี่ๆ